ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวบอกสายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมเราเนี่ยกลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะครับผมซึ่งของวันนี้นะครับที่ผมพามาตามหากันนั่นก็คือ Fox Ruby Edition นะผมหรือว่าหน้ากากหมาป่าสีแดงอันนี้นั่นเองนั้นเพื่อนของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมดแค่ 6,000 ชิ้นนะผมแต่ตอนนี้เนี่ยของออกไปประมาณ 10 ชิ้นเท่านั้นเองนะครับส่วน map ที่เราจะต้องมาเล่นกันวันนี้นั่นคือ map Chat Hero Simulator นั่นเองนะผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมโดย quest นี้นะครับใครที่เคยเล่นเกมนี้อยู่แล้วเนี่ยอันนี้เพื่อนสามารถกดซื้อได้เลยนะผมส่วนใครที่ไม่เคยเล่นเลยนะครับอันนี้เพื่อนๆต้องมีเหรียญตาก่อนนั่นเองนะเพื่อนซึ่งเหรียญตาที่เขาต้องใช้แลกนะผมเขาใช้ทั้งหมดเนี่ยด้วยกัน600เหรียญ UGC นั้นเพื่อนซึ่งเหรียญ UGC เนี่ยตอนนี้นะผมเขาได้ปรับใหม่นะผมที่ผมมาทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้ใน EP ที่แล้วเนี่ยของนะผมตอนแรกเนี่ยเขาจะเก็บให้เราแค่100นะเพื่อนและอีก50เนี่ยเราต้องไปเล่น obby ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เขาเอาประตู obby ออกไปแล้วนั่นเองนะเพื่อนเห็นไหมประตู obby ตรงนี้เขาหายไปแล้วนะเพื่อนและแต่เขาเพิ่มในส่วนของการเปิดกล่องแล้วได้เหรียญเพิ่มมาอีก50นะผมก็คือ150เหรียญนั่นเองนะเพื่อนซึ่งวิธีการหาเหรียญของเรานะผมตอนนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าเราหาได้วันหนึ่งเนี่ยประมาณ175หรือเปล่านี้ก็ไม่แน่ใจนะเพื่อนเห็นไหมอันนี้กดเคลมเนี่ยเพื่อนๆจะได้อีกทั้งหมด25นะผมก็รวมกับที่เราเปิดกล่องนะผมเป็น175ต่อ1วันนั่นเองนะเพื่อนและส่วนวิธีการหากล่องนะผมสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเลยนะครับอันนี้ให้เพื่อนวิ่งเข้าประตู dungeon ตรงนี้ไปได้เลยนะผมหรือเพื่อนๆจะกด auto fight ตรงด้านขวามือตรงนี้ก็ได้นะเพื่อนอ่ะกดไปให้มันเล่นเองไปเลยนะผม พอมาเล่นปุ๊บอันนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะตี monster นะครับซึ่ง monster พวกนี้นะครับเขาก็จะ drop กล่องมาให้เพื่อนๆนะให้สังเกตทางด้านซ้ายมือเห็นไหมเพื่อนๆนี่ครับผม wave หนึ่งเนี่ยประมาณ30กล่องนั้นเพื่อนอัดตีไปสัก wave แล้วกัน ในกี่กล่องวะเอา60นั้นเพื่อน wave หนึ่งก็ตกประมาณนี้ครับผม30นะสำหรับดันที่20ขึ้นไปนั้นเพื่อนอ่ะหลังจากนั้นนะผมเพื่อนๆไหนที่ได้กล่องมาแล้วเนี่ยให้เพื่อนทำการกดเปิดได้เลยนะผมเอาเดี๋ยวนะฮะ จอแดงอ๋อ <laughs> ตกใจนะผมให้เพื่อนกดเปิดกล่องได้เลยนะผมอ่ะใครที่ไม่เคยเข้ามาเลยนะครับให้เพื่อนทำการกด auto ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นั้นเพื่อน auto นะจากนั้นกดสตาร์ทนั้นเพื่อนแล้วเลือกตรงนี้เป็น3ก่อนด้วยนั้นเพื่อนเห็นไหมเลือกเป็น3อันแล้วกดสตาร์ทได้เลยนะครับเห็นไหมเขาก็จะเปิดมาอย่างเงี้ยเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะให้เหรียญเรามานั่นเองนะผมซึ่งเหรียญเนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่กล่องเยอะเนี่ยสามารถเปิดกล่องค้างไปได้เลยนั้นเพื่อนอันนี้นะผมก็ on ทุกวันอยู่แล้วประมาณวันละชั่วโมงครึ่งนะผมก็น่าจะได้พอดีนะผมสำหรับ150นั้นเพื่อนอ่ะผมเปิดไปเรื่อยๆแล้วกันจนเพื่อนๆเจอเหรียญเลยแล้วกันนะผม อ่ะเนี่ยผมหน้าตาเหรียญเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนั้นเพื่อนเพื่อนคนไหนที่ได้เนี่ยเขาจะขึ้นมาอย่างนี้เลยอันนี้เพื่อนสามารถปล่อย run ไว้ได้เลยนะผมก็ปล่อยจนเปิดกล่องครบเพื่อนใครที่ไม่มีกล่องเนี่ยอันนี้ผมแนะนำให้เพื่อนผมไป on แบบทีเดียวเหมือนผมนะไป on ทีเดียวมาครับตอนนี้กล่องผมมีเนี่ย1 ล้านเลยนะเพื่อนผมก็ on ทีเดียวแล้วก็เปิดกล่องยาวๆไปทุกวันทุกวันนะผมเป็น UGC ง่ายๆเลยนะแต่ที่ผมพามารับนั้นเพื่อนอ่ะให้เพื่อนกดดูนะผม ที่ผมพามารับกันวันนี้ก็คือหน้ากากแดงนี้ใช่ไหมเพราะตอนนี้เนี่ยตอนแรกผมจะไม่ทำคลิปหรอกครับแต่เหรียญผมมันจะเต็มแล้วไงเพื่อนผมก็เลยจะมาซื้อไปก่อนละกันนั้นเพื่อนอ่ะผมกดซื้อไปเลยละกันนะผมโอเค600นั้นเพื่อนก็ไม่แพงนะผมเก็บไม่กี่วันก็ได้แล้วผม 3-4 วันประมาณ4วันก็น่าจะได้แล้วนั้นเพื่อนอ่ะกดรับไปได้เลยครับผม0 บาทนั้นเพื่อนอ่ะจริงๆเนี่ยผมจะซื้ออีก2อันก็ได้นะแต่ผมไม่ซื้อดีกว่าอ่ะ ที่ผมอยากได้จริงๆนั้นเพื่อนให้เพื่อนเลื่อนลงมาข้างล่างนะใครที่อยู่หน้านี้นะครับเพื่อนๆลองเลื่อนลงมานี่ปีกอันนี้นั้นเพื่อนโอ้โหเป็นไงที่ผมอยากได้ครับผมสีโคตรสวยครับผมแดงขาวอย่างนี้เลยหรือจะเป็นขาวดำอย่างนี้นั้นเพื่อนสวยไหม โคตรเฟี้ยวนี่ขาวดำก็สวยนะเพื่อนแต่ผมที่อยากได้เนี่ยแดงขาวนะอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนั้นเพื่อนว่าเขาจะอัพของลงมาหรือเปล่านั่นเองนะเพื่อนใครที่แบบพอมีเวลาว่างเนี่ยหรือว่าไม่อยากได้หน้ากากเนี่ยอันนี้เพื่อนก็สามารถมาเก็บเหรียญเพื่อรอเอาอันนี้ได้เลยครับผมเพราะเหรียญเนี่ยเขาขึ้นโชว์แล้วเห็นไหมเพื่อนๆ650เหรียญนะเพื่อนผมบอกเลยถ้ามา3อันนะผมกดหมดอ่ะ3สีนั้นเพื่อน ก็เป็นของฟรีง่ายอีก1ชิ้นละกันนั้นเพื่อนเสร็จแล้วเหมือนเดิมนะเพื่อนเดี๋ยวผมจะขออนุญาตออกไปดูสักนิดนึงครับผมว่าเราเนี่ยได้เลขที่อะไรหน้าตาหลังใส่เป็นยังไงนะครับผมสำหรับหน้ากากแดงอันนี้นะครับอ่ะเนี่ยผมหน้ากากแดงนั้นเพื่อน ใส่แล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยอ๋อ โคตรไม่เฟี้ยวผมบอกเลย แนะนำว่าผมไปรอปีกดีกว่านะเพื่อนอ่ะขออนุญาตดูเลขสักนิดนึงครับผมเลขที่ออก โอเคครับผมเบอร์17นั่นเองนะเพื่อนก็เป็นของฟรีง่ายนะผมสำหรับสาย AK เนี่ยยังไงอย่าพลาดของชิ้นนี้เลยนะครับเอาละผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ละกันนะเพื่อนเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะผมแล้ว EP หน้าผมจะพารับอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าจ้า